ชาดกชาติที่ 463 อสัมปทานชาดก เศรษฐีไร้คุณธรรม ศิลปินรินดาประกอบบุญเป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เปล่าประโยชน์ที่จะไปคบหากับคนที่ ไม่สำนึกบุญคุณคน พุทธสุภาษิต ประจำเรื่องนี้สอนไว้ว่า เขาเคยทำความดีเคยทำประโยชน์ให้มาก่อน แต่บ่รู้สึกสำนึกในบุญคุณของเขา ภายหลังเมื่อตนเกิดเรื่องจำเป็นขึ้นมา จะเอิ้นหาคนซอยเหลือไม่ได้ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุนจากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ ยละนอ วันเอ๋ยวันเวลามาพันภาย ชีวิตคนอย่ามองกายว่าสิยังยืนอยู่ ขึ้นกับลงเด้อหมู่มันคู่กันนอสู่เรื่อง มีสองเบื้อง แม่นละต่ำสูงมีสองเบื้อง แม่นละต่ำสูงเด้อคุณบุญเอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ ละนา แล้วมาสิจากกล่าวเรื่องสองเสี่ยวสหายหักเป็นเศรษฐีมีเงิน ดอกดังกันนอสองฐาน สังฆเศรษฐีนั้นดอกเป็นคนมีมัง ปาริยะเศรษฐีนี่เป็นเสียวแก้วสหายเพื่อนว่าหาแพงซาตากรรมเกิดแก่งจักไผแต่งผ้าเหตุส่วนเศรษฐีปริยะนั่นขาดทุนขายขา เมื่อตนโตบ่เหลือไว้ทางเฮือนตานหอดมองอยู่เป็นน้ำหยังกะบ่หูขายขาบ่เจริญสิไปขอกล่าวเอิ้นหาหมู่สหายหัก ความเมื่อโตบ่มีหยัง จังคอยมาหาเพื่อนสังขาเลยย ให้เงินทองนั่นกองกายตั้ง40กูแท้นั่นย่อให้เสียวแพงเอาไปขายและค่ากำไรเกิดมามือต่อมาทั้งสายเพง หูใจเงินเอาไว้ การเวลาพาได้จนลง นั่นเถื่อบ่มีสัตว์เสือมุ่งหมอนแท้สีนังนอนจังคอยได้เที่ยวย้อนไปหาเสียวสหายหักยามหมู่ฝูงเสียหลักได้ซอยเรือน้อเอาไว้ ปรากฏผลก็คือเพื่อนบ่เคยมาเลี้ยวลำทั้งเงินคำกะบ่ให้แพ้ผ้ากะบ่มีได้เขารีบท้อนี่ประมาณวางสองกระบุง เอาไปหุงกินซา เสียวแพงน้ำตาย่อย บ่แลดูกันจ่อยบัดย้ำจนเอ้ยบ่มีหมู่น้ำตาไหลหลังย้อยหำนาว่าซอเมีย เงินสลึงบาทเบี้ยเสียวบ่ปอนพ่อสตางจังไปหาพระราชา ทานพญาเมืองกวงพญาตัดสินให้พระไทยต้องคิดหำบ่เป็นธรรมแท้แท้บ่ยอมแก่ซอยกันพญาหลวงกะจังจันเสด็จสู่เฮือนเศรษฐีเอาทหารไปนำดอกมากไม้หลายพร้อมเอาทหารไปล้อมจับมาบอกกล่าวทรัพย์สินมีกายฝ้าวสองเจ้าแบ่งกันความเป็นธรรมวานั้นจังสิเกิดในมนุษย์ยามไผสุดให้ดูแลเบิ่งกันสหายเพื่อน เตือนเศรษฐีทั้งสองท่านอย่าเป็นคนเลี้ยวลาย มีท่านทำสอนสั่งไว้ฟังให้จงพินาสุภาษิตนั้นหน้าเพิ่นไขออกบาลี ว่าโยปุเพกาตกัญญาโน กาตาโถ นาวะพุทธยาติให้คอยจำเอาไว้ ปาชากิเจสมุปันนาเนกาตารังหน้าที่ขัดชตินั้นฟังเอาไว้แน่เขาเคยทำแท้แท้ดีไว้ว่าต่อเฮา ทำประโยชน์ให้เจ้ามาก่อนบ่เคยนึกระลึกถึงบุญคุณ หมู่เคยกระทำไว้ ย้ำภายหลังโตได้จำเป็นแต่เข้าก่อน ยังได้มีหมู่เพื่อนนอกเคยได้ แม่นละซอยเหลือ เด้อคน เฮาเอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ ยลันนา
พุทธสุภาษิต ประจำเรื่องนี้สอนไว้ว่า เขาเคยทำความดีเคยทำประโยชน์ให้มาก่อน แต่บ่รู้สึกสำนึกในบุญคุณของเขา ภายหลังเมื่อตนเกิดเรื่องจำเป็นขึ้นมา จะเอิ้นหาคนซอยเหลือไม่ได้